โครงการ ขยะชุมชนบ้านปอบิดค่ะพี่น้อง พี่ยุทธก็จะออกมาต้อนรับ
ตอนนี้ท่านนายอำเภอคงนะฮะเดินทางมาถึงแล้วพี่น้องเราก็ ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านนายอำเภอคงที่ให้เกียรติเดินทางมาเยี่ยมชม การเปิด ธนาคารขยะของพี่น้องบ้านปอบิดประจำเดือนกุมภาพันธ์ ด้านนู้นก็มีท่านรองนายกรองพยอมเจริญชัย เดินทางมาร่วมด้วยอันนี้ ก็ขอบคุณท่านนายอำเภอคงแล้วก็หัวหน้าท้องถิ่นอำเภอคงนะครับรวมทั้ง ท่านปลัด
กับกำนันกำลังสนทนากันค่ะพี่น้อง นายอำเภอเราเป็นผู้หญิงค่ะสวยมากเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยม
พวกเราก็ถ่ายภาพไปด้วยนะตอนนี้ท่านนายอำเภอ
นี่กำนันบ้านปอบิด
ท่าน
กำนันมาอีกรอบกำนันมีหลายรอบแท้
ให้เกียรติเดินทางมาเยี่ยม ธนาคารขยะ
<laughs> ดีดี
ของบ้านปอบิดเรา
ดีดีกำนัน
แต่พวกเราอีกสักพักก็จะถ่ายรูปร่วมกับท่านนายอำเภอนะฮะ แล้วก็คณะกรรมการดูอะไรด้วยไม่ต้องตื่นเต้นท่านนายอำเภอมาตื่นเต้นใหญ่
รถเป็นไรจ๊ะ นายอำเภอมาตื่นเต้น
นายมาเก่งไปหมด
นึกว่าแต่
พอนายมาเยี่ยม
นายอำเภอเป็นผู้หญิงค่ะพี่น้อง
คณะกรรมการยืนเก่งเลยครับผม ครับพวกเราก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ ครับลำดับเป็น
พวกเจ้ามัวแต่ตะลึงตึงในความงามของข่อยพวกเจ้าก็เลยบอกไปใส่มาใส่ ลำดับที่092นี่คืออะไรคะ
สมาชิกที่สมัคร
สมาชิกที่สมัครและตอนนี้เรามีถึงลำดับที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เรามีถึง130ครับ
อ๋อแสดงว่าสมาชิกเรามี130แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 130คนครับ
แต่ละลำดับนี้ก็จะมีชื่อของตัวเองเป็นอย่างนี้
ใช่ครับผม
เสร็จแล้วทีนี้ เรามีชื่อกองทุนนี้ชื่อที่เราจะเรียกแล้วรู้จักกันเลยทุกรู้จักเลยคืออะไรคะตรงนี้
คือกองทุนธนาคารขยะบ้านปอบิด
โอเคธนาคารขยะบ้านปอบิ
ใช่ครับผม
แล้วเราก็จะมี รับขยะแบบนี้
ทุกเดือนครับ
ทุกเดือนวันที่
ทุกเดือน เราไม่กำหนดวันที่ครับเอาที่ชาวบ้านสะดวก
ค่ะ แล้วเราจะรู้วันนัดหมายกันได้ยังไงอะ
ก็ประสานกับทาง
สารลงไลน์ลงเฟซบุ๊กได้ท่านกำลังประชาสัมพันธ์
ใช่ครับจะมี
หมายถึงสมมติว่าวันนั้นมีเดือนนั้นมีภารกิจอะไรยังไงปุ๊บปั๊บปั๊บเราก็จะปรับไปตามภารกิจของเรากำนันก็จะกำหนดว่าวันที่6
ใช่ครับผม
กุมภาพันธ์
ครับ
ให้เรานำสิ่งที่เรารวบรวมไว้เนี่ยมาตรงนี้ มาปุ๊บก็เหมือนที่กำนันมาเมื่อกี้
ใช่
ขับรถมาปั๊บแล้ว ก็จะเอามา ปักเป็นกองของคนนั้น
ครับ
สมมติกำนันเจี๊ยบก็เป็นของกำนันเจี๊ยบแล้วขั้นตอนต่อไปทำไงคะ
ครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะมีคณะกรรมการเขามา เมื่อกี้นะครับแล้วมีคณะกรรมการเข้ามายกของคณะกรรมการทั้งหมดจำนวน5ชุดนะครับมีคณะกรรมการยกของคณะกรรมการดูตาช่างต่อไปก็จะเป็นการดูตาช่าง
คณะกรรมการดูตาช่าง
ใช่ครับยกตาช่างยกของช่าง ยกของช่างแยกประเภทยกของช่าง
เรียงลำดับ1 ถึง 100 กว่า
ใช่ครับคือแล้วแต่ว่าเขาจะเอาตรงไหนก่อนใช่ครับมารับคนนี้มาก่อนแล้วก็เอา
เราใครมาก่อนมาก่อนเลยไม่เรียงลำดับ
เรามีบัตรคิวใช่ไหมเราไม่
ช่างก่อน ใช่ครับ
ไม่
ได้แซงกันไป
ก็คือไม่แซงครับไม่แซง
มาถึงเราช่างปกติทำงานแล้วแต่นี่วันนี้รอนานเฉย
ทุกทีเราจะทำงานแล้ว
ปกติผมทำแล้ววันนี้รอนาน
ปกติมาปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ
คอยคนสวยก็ต้องถ่าย
<laughs> นายอำเภอคนสวยพี่น้อง
คือ เอามาเลยครับ
9 โมง
เราทีมงาน
ปกติ 8 โมงผมเลิกแล้ว
ทีมงานเรามาครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการดูตาชั่ง
คณะกรรมการดูตาช่าง
ได้เอาตาช่างมาเลยเอาตาช่างมา
อันนี้ครับ
ทีมงานมาทีมงานท่านอันนี้คือเป็นประธานธนาคารขยะ
ตาช่างเรา อันนี้ประธานธนาคารขยะเป็นใช้เป็นของชุมชนเองครับส่วนผมเป็นที่ปรึกษาให้ ดูแล เจ้าเอกรัฐครับอยู่อบตครับเจ้าพนักงานสาธารณสุขครับ ครับ
มานี่มานี่มานี่
มีพอโด่งรักษาการครับรักษาการ
ตาช่าง
ชนิดครับ
บอกชนิด
พลาสติกใสแกะ
ใสแกกี่กิโล
นอนบ่เลย ใสแกะ
ใสแกะ
ครับ
2 กิโลครับมาดูตาช่างดูคนเดียวนะครับนะถ้าดูหลายคนก็จะวุ่นครับ
อ้าว
ให้ดูคนเดียวครับแล้วก็ของ3 โลบ้าง4 โลบ้าง2 โลบ้างครับให้ดูคนเดียวครับ
ไปไหนหรอก
ให้ฟังเสียงคนนั้น
ครับฟังเสียงคนเดียวถ้าหลายคน
ใช่ครับ
มีพัดใส
สายแกบวกเพิ่ม
ใสแกะ
บวก2นี่ครับ
พนักงานมารับ เอาเร็วเร็ว
แล้วก็
เอาเจเจ
สายแกบวกเพิ่ม
ฐาน
5
ทีนี้เป็นไอ้พลาสติกกรอบ
ทำไมดีจังเลย นายอำเภอเพิ่นว่าคือดีแท้ว่าสั่นโครงการนี่พี่น้อง
พลาสติกกรอบ
ช่วง2 เดือนแรกก็จะวุ่นสักหน่อยครับตั้งแต่
อันนี้เป็น
บนลงตัวครับเจ้าหน้าที่เราจะเข้าใจครับตอนประมาณช่วง2-3 เดือนแรกก็จะวุ่นเลยอันนี้อะไรฮะอันนี้อะไรอันนี้ประเภทไหนอย่างเงี้ยนะครับ
จกตากัน
อันนี้เป็นเหล็ก
อันนี้เหล็กครับ
ไปเลยครับ
มันจะมีเหล็กแตกต่างกันเหล็กหนาเหล็กบางเหล็กรอนี่นะครับแตกต่างกันไปคณะกรรมการเราก็
เอาใครมารับต่อไปด้วย เกียรติที่รับไป
เชี่ยวชาญแล้วครับ
อันนี้เหล็ก
นี่ค่ะกำลังชั่ง
2 โล
ทำงานให้นายอำเภอดูค่ะ ตอนนี้นายอำเภอมาดูงาน ก็จะชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมีคนจด
อันนี้ขวดแก้วรวมครับ
ให้นายอำเภอดูนี่ ท่าน
คอยที่ต้องเป็นคนเอาไปโฆษณา
อันนี้คนเดียวกันไหมครับ
ย่างหนักม่วง
เจ้าเดียวกันไหมครับเจ้าเดียวกัน
อันนี้ท่านอะไรเฮ้ยฉันลืมชื่อท่านที่มาที่หลัง
ไหนคะ นายกค่ะนายกมณฑล
โอ้ ท่านนายก
เอาเหล็กก่อนครับ
นายกอบต
ท่านนายกก็มาพี่น้อง
ค่ะ
นายกก็มาดูงานคือกันกับนายอำเภอ
ค่ะมีหัวหน้าท้องถิ่น
กำนัน
อันนี้จะเป็นหัวหน้าเจี๊ยบหัวหน้าท้องถิ่นอำเภอคงค่ะ
หัว หัวหน้าท้องถิ่น
แล้วก็ท่านปลัด
พูดไปเลยค่ะเดี๋ยวฉัน
ค่ะอันนั้นท่านปลัดสุกัญญาค่ะอันนั้นเลขาชุมนะคะ ที่ใส่เสื้อห้อมๆ ค่ะเป็นเลขานายก
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นเลขาชุม เสื้อดำนี้ก็จะเป็นรองนายกรองพยอมนะคะเสื้อเหลืองก็จะเป็นรักษาการผอ.กองสาธารณสุข
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ เสื้อเขียวก็เจ้าพนักงานสาธารณสุข
ครับถ้าเป็นกระดาษลังเพียวๆ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ครับเราก็จะตีเป็นกระดาษลังแต่นี่มันรวมเยอะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะในการบรรยายเพราะว่ายังทำไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
นะครับมันรวมครับ มันจะเป็นประเภท
ขอบคุณมากมายเลยค่ะ
ขาวดำพวกนี้นะครับ มันจะเป็นพวกขาวดำกระดาษลังกระดาษรวม กระดาษสี
มาเดิน
ถ้ามาแบบนี้เราตีเป็นรวมครับเพราะมันเยอะครับ
ไอ้นี่นะ มานี่
มาคอยรับของ
ถ้าเป็นลังล้วนๆถ้าแบบอย่างนายอำเภอเห็นตรงนั้นนะครับจะเป็นลัง
มาเดินเอกสารเรื่องทุกคนนะครับ
เราจะ
ไป
ราคาเลย
เอาไหนเอาไหน
ไปต่อครับครับ
ไปดูอีกจุดใหม่ค่ะพี่น้องไปนาย
อันนี้ขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วใช่ไหมขั้นตอนที่
ใช่ครับใช่ครับ
นายอำเภอคน
สองเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
งามเนาะ
ใช่ครับถือมาตรงนี้ในเรื่องของยื่นครับ
มาดูจุดที่สอง
ยื่นให้
ยื่นให้ตามบัญชีครับ
คือ
อันนี้เป็นคนของ
ของไม่ใช่ครับพนักงานที่ผมคนเดียวครับที่ผมคนเดียวครับพนักงาน
พนักงานเรา บ้านหน้าตาดี
<laughs> สาวปุ้ยสาวปุ้ยนายอำเภอว่าสาวปุ้ยหน้าตาดีพี่น้อง
จะสวยกว่าพี่ไม่ได้นะ
<laughs> นายอำเภอแซวอย่าสวยกว่าพี่ หยอกหยอก
เราก็จะมาลง นะครับสมุดใบฝากเลยครับใบฝาก
ไปฝาก
ใช่ครับใบฝากลงเป็นกี่บาท จะมีตามเขาจะเขียนตามนี้ครับแต่เขาจะไปคิดราคาให้
คิดหรือไม่คิดนะ
คิดราคาให้ครับ
คนนี้เป็นคนคิดราคาเหรอ
ใช่ครับจะมีคนลงให้แล้วก็ด้านหลังจะคิดราคาต่อ
ข้างหลังจะคิดราคา
ใช่ครับ
แล้วขั้นตอนคิดราคาเนี่ยต้องถามว่าคิดยังไงหมายถึงให้ราคาแบบกระดาษรวมกี่บาทเหล็กกี่บาทอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
มีเป็นรายเดือนขึ้นลงมีรายราคา
เราดูมาจากไหน
ดูจากราคา
ราคานี้
คือผมจะไปเอาราคามาเมื่อวาน คือผมไปเอาราคามาเมื่อวาน
ราคาขึ้นลง
ใช่ครับ
ราคาทอง อันนี้ก็ของ
นี่คือป้ายค่ะป้ายที่จะไปปัก ใครเอาของมาส่งก็ไปปักนั่นคืออาหารค่ะพี่น้อง
คือในเรื่องของราคาผมไปเอาราคามาก่อน1
มีอาหารเลี้ยง
วัน
กลับมาดูท่าน
ก่อน1 วันที่จะเปิดธนาคารเลยอันนี้
นายอำเภอ
ในนี้เสร็จ
แล้วก็
อาจจะยื่นไปด้านหลัง
มีหลายท่านมากเลยค่ะ
อันนี้ของอะไร
มาดูงานกันวันนี้
อันนี้สมุดอะไร ขอดูของประนอมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ของ
ลำดับที่94ถ้าเสียคนที่สาธิตนี่แหละเนาะ แมนบอก พอคนนี้เขียนมาสองใบป้ายื่นให้คนนี้เหรอ
ไม่ครับเดินยื่นด้านหลังเลยครับ
แล้วอันนี้เกี่ยวอะไรงั้นอ่ะ
อันนี้ไปลงครับ
เจ้าคือดึงไปของเบิ้งเนี่ยก็ได้
<laughs> ท่านนายอำเภอน่ารักมากเลยค่ะพี่น้อง
แต่ได้สองอันนี้ต้องไปส่งคนนั้นเหรอ
ใช่ครับ
กันเองกับพี่น้องบ้านปอบิดมากเลยค่ะ
94นี้ก็จะลงว่าวันที่8วันที่17อะไรใดๆต่างๆฝากนี่คืออะไรอะคะ
ทักทายคุย
บาทหรือกิโลเนี่ย
เป็นเงินแล้วครับอันนี้เป็นเงิน
เป็นเงิน ถอนไม่มีคงเหลือก็นับทบรวมไปเรื่อยๆเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนกำกับว่าเป็นใครเป็นคนลง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ล่าสุดคือวันที่ 17 ธันวาเนี่ย
ใช่ครับครั้งที่แล้วครับ
83.20 นี่คือเงินใช่ไหม
ใช่ครับคิดเป็นเงินนะครับ
รวมเป็น 1,195 ของประนอม
ใช่ครับ
โอเคฝากไว้ แล้วเงินนี่ไปไหนเนี่ยเงินอยู่ไหน
ฝากบัญชีให้ครับ
ในแต่ละเดือนวันที่
ใช่ครับ
6 กุมภานี้รวมได้เท่าไหร่ก็จะเอาไปฝากธนาคาร
ใช่ครับ
ตอนนี้สุทธิของกองทุนธนาคารขยะปอบิดนี่มีเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับของเดือนเพราะว่าเราจะทำปันผล
เอาไม่ตอนนี้ก็ได้ตอนนั้น
ตอนนั้นปีที่แล้ว110,000
โอเค
รอบนี้อยู่ประมาณ90,000ถอนไปแล้ว40,000
ถอนไปทำอะไรคะ
ปันผลครับ
โอ้ปันผลนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เดือนนี้ครับ 15ครับ
คือหลายถึงปันผลหลาย 15% หรอ
นะครับนี่ครับเราหักลงจาก20%จากราคาร้าน
สหกรณ์ เรานี่ 6% 100 ได้ 15
คำปราศัยของท่านนายอำเภอค่ะ
เดี๋ยวจะพยายามทำแต่ว่าไม่รู้ว่าภารกิจจะได้ไหมจากวันนี้จนถึงอีก1
นายอำเภอกำลังปราศัย
เดือนที่ท่านประกาศเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บขวดเนี่ยแล้วก็จะไปเพราะว่าก็กินน้ำขวดเหมือนกันนะคะแล้วก็จะแยกด้วยนะเพราะว่ามันจะได้12
<laughs>
บาทเนี่ยถ้าไม่แยกมันจะได้6 บาทเดี๋ยวจะไปตัดพลาสติกออก เอาจริงเหรอเอามันจะได้น้อยนะ เดี๋ยวดูตามภารกิจเดี๋ยวจะเอามาเอาเล็กเอาน้อยก็จะเอามานะคะ ฮะอันไหนคะ อันนี้เนี่ย สิบเนี่ย เดี๋ยวเจ้าคณะอำเภอคนจะด่าไม่ได้หรอก ต้องไปวัดต้องไปสวดมนต์ทุกวันจันทร์เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะเพราะวันนี้ต้องไปรายงานตัวในที่ประชุมกรมนะคะเพราะว่าเป็นการย้ายเปลี่ยนย้ายอำเภอ ขอบคุณทุกคนแหละขอบคุณหมดก็จะไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องล้อหมุนแล้วตอนนี้ขอบคุณท่านท้องถิ่นอำเภอที่ชวนมาดูกิจกรรมดีๆไปแล้วค่ะเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้าไปแลนนี่ไป
ค่ะไปส่งท่านนายอำเภอกันค่ะ นายอำเภอกลับแล้วค่ะ
ที่หนึ่งแหละคนของบ้านปอบิดมีวินัยในตัวเองสองเจ้าที่ของรัฐคือปลัด คือทีมของนายกกับปลัดขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะคะได้เข้ามา คือมันต้องเริ่มจากเจ้าที่ของรัฐก่อน มาทำให้มาสร้างระบบให้เขาแล้วตัวเขาเองเขาก็มีวินัยในตัวเขาเองมันจึงเป็นโครงการที่ดีที่น่าชื่นชมของชุมชนขนาดนี้นะคะ ไม่รู้จะยกความดีความชอบให้ใครแต่ว่าขอให้ทราบว่า ชื่นชมทุกท่านเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้พี่น้องเขาตั้งลำได้จนมาถึง2 ปีเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความเข้มแข็งที่ ถ้าจะพูดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 คือมันระเบิดจากข้างในมันถึงได้แข็งแรงขนาดนี้ชื่นชมทุกฝ่ายเลยค่ะ
ถ่ายรูปรวมค่ะ
อำเภอกลับแล้วพี่น้อง
บังเอิญมันมาวันเดียวกันเนาะ
นายอำเภอมาดูงาน ท่านกำนันก็เดินไปส่งท่านนายอำเภอเรา
ได้คะแกงจากอัน
ค่ะ
ยังวันที่8 ทำไมวันเสาร์นี่
ค่ะ
ยังไม่ได้แจ้งเลยต้องบอกนะไม่งั้นไม่รู้ว่าจะต้องมานะ
นายอำเภอก็กำนันคุยกันค่ะพี่น้อง
ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอก็เดินทางกลับ
กลับแล้วนะกำนัน
ด้วยครับภารกิจ ท่านไปอำเภอ
ค่ะกลับแล้ว
การย้ายจากอำเภอลำพะแนงชัย มาปฏิบัติหน้าที่ที่